อยากเข้าคณะนี้ต้องรู้นะคะ ก็คือคณะ
จิตวิทยา
จิตวิทยาเรียนอะไรบ้าง ใช้คะแนนอะไรสอบเข้าบ้าง
อืม
มีกี่สาขาบ้าง จิตแพทย์คือคนที่รักษาจิตวิทยาคลินิกคือบำบัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมจริงๆใช้คำว่าบำบัดเนาะ
healing ใช่ ขอเสริมนิดนึงสิ่งสำคัญของการเรียนจิตวิทยาเนี่ยจริงๆทำงานได้ค่อนข้างหลากหลายมาก
เออ
เพราะว่าเขาเรียนเกี่ยวกับคนพฤติกรรมคน
อืมอืม อืมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง
เรียนต่อไหนดี
กับพี่เตยแล้วก็
พี่ท็อปครับ
วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่ EP ที่
สี่
ของอยากเข้าคณะนี้ต้องรู้นะคะ ก็คือคณะ
จิตวิทยา
เป็นอีกคณะหนึ่งที่น้องๆหลายคนสนใจถามเข้ามาเยอะมากในไลฟ์ทั้ง Facebook IG ทุกทางเลยนะคะ
อืมอืม อืม
ก็วันนี้ทำมาให้ดูแล้วนะคะ ก็ซีรีส์อยากเข้าคณะนี้ต้องรู้นะคะ จริงๆเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะโควิด
เพราะโควิดเราก็เลยคิดว่าเราจะทำอะไรที่มันแบบมันง่ายๆและเป็นประโยชน์ดูได้ทั้งน้องมัธยมต้นและมัธยมปลายเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมก่อนเนาะว่าแบบเราจะแบบมาเตรียมความพร้อมทีเดียวม.6 เลยอาจจะดูแบบช้าไปนิดนึงอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าปกติแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยเราก็ต้องการที่จะเชิญพี่ๆมาพูดให้ฟัง
อืม เชิงลึก
แต่ว่าก็นั่นแหละก็เพราะว่าด้วยโควิดนั่นแหละ เราจะขอรวบรวมเนื้อหาที่เข้าใจง่ายที่ท็อปบอกนะคะ
ครับ
มาพูดให้ฟังกัน ไปดูกันเลย ตั้งแต่เรื่องแรกนะคะ คณะจิตวิทยาเนี่ยหลายๆคนอาจจะพอคุ้นหูคุ้นชินอยู่แล้วนะคะ เราจะมาลงประเด็นเลยว่า
อืม
คณะจิตวิทยา 4 ปีเรียนอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่ปี1เลย
ปีแรกเลยเข้าไปอ่ะวิชาส่วนใหญ่อ่ะที่น้องจะได้เรียนจะเป็นวิชาพื้นฐานเนาะก็อาจจะมีแบบเคมีพื้นฐานชีวะพื้นฐานหรือว่าภาษาอังกฤษพื้นฐานนี่เจออยู่ละแต่ว่าพวกวิชาที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องดูสาขาด้วยนะเนื่องจากจิตวิทยามันมีทั้งสาขาที่เป็นสายศิลป์แล้วก็สาขาที่เป็นสายวิทย์
ใช่
เพราะฉะนั้นอ่ะวิชาตอนปีหนึ่งอ่ะจะปูพื้นฐานยังไงก็อยู่ที่สาขาด้วย
ทั้งการปรับพื้นฐานทางวิชาแล้วก็การปรับพื้นฐานทางด้านการใช้ชีวิตด้วยเนาะ
ใช่
แบบปูพื้นฐานแต่ปีแรกเลยนะคะ
เมื่อเข้าปีที่2นะครับเราจะเริ่มเน้นไปทางวิชาที่เกี่ยวกับจิตวิทยากันแล้วก็คือจะมีวิชาแบบหลายๆตัวที่เรียนเกี่ยวกับจิตวิทยาแบบกว้างๆอะเนาะมันจะเป็นประโยชน์ในการที่น้องจะนำไปเลือกสาขาที่จะเป็นเฉพาะทางขึ้นในปี3ปี4
พวกวิชาที่เป็นวิชาจิตวิทยานะคะ ก็ยกตัวอย่างให้ดูนะ ก็จะมีพวกจิตวิทยาสังคม จิตวิทยาอุตสาหกรรมจิตวิทยาปรึกษา
อืม
แล้วก็จิตวิทยาพัฒนาการค่ะ ก็เป็นสาขาเลยเนาะที่แบบจะเป็นแบบสาขาในการแบบไปเลือกเรียนต่อนะคะ
อืม ใช่ใช่
ไว้เดี๋ยวเราจะมาขยายความให้ฟังอีกทีนึง
และเมื่อเข้าสู่ปี3นะครับปี3เนี่ยจะเริ่มเข้าสู่วิชาที่เขาเรียกว่าเป็นวิชาสาขาแล้วซึ่งวิชาสาขามันก็ขึ้นอยู่กับสาขาที่น้องเลือกใช่เพราะงั้นแบบเราก็คงจะเจาะจงได้ยากเนาะว่าแบบมันจะเรียนเกี่ยวกับอะไรแต่เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างวิชาที่เป็นแบบแต่ละสาขาให้ดูกัน
ที่เราเลือก ก็เป็นวิชาที่พูดก่อนหน้าในตอนปีที่2นะคะ แต่แบบมันจะลงลึกเช่นว่าถ้าสมมติว่าเราเลือกจิตวิทยาบำบัดเนี่ยก็จะเป็นจิตวิทยาที่ให้คำปรึกษาเน้นการปรึกษาพูดคุยกับคน
อืม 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 ถ้าใครแบบชอบพูดคุยเรื่องจิตวิทยาปรึกษาไปเนี่ยมันก็จะมีวิชาแบบที่เกี่ยวกับด้านให้คำปรึกษามาพึบเลยในปี3นี้
ใช่ ลงลึกลงไปอีกนะคะ
ใช่
แล้วแต่สาขาที่เลือกเหมือนกัน
ต่อมาในส่วนของปีสุดท้ายปีที่4ก็คือเนื่องจากแบบการเรียนมหาลัยมันเป็นการเรียนแบบวิชาการเนี่ยเนาะเพราะงั้นปีที่4อ่ะก็จะเป็นการทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจอะครับก็คือจะมีหัวข้อที่เกี่ยวกับจิตวิทยามาให้น้องเลือกหรือน้องอาจจะต้องคิดเองแล้วก็ทำการวิจัยค้นคว้าเกี่ยวกับหัวข้อนั้น
เรียกได้ว่าตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ยเป็นการปูแล้วก็ไป ลึกขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่
ทีนี้สายการเรียนที่แนะนำเนี่ยจริงๆแล้วจิตวิทยาด้วยความที่มีหลากหลายสาขามากทำให้หลายสายการเรียนเนี่ยสามารถเข้าได้ทั้งหมดเลย
อืม อืม
ทั้งศิลป์ภาษาก็เข้าจิตวิทยาได้ศิลป์คำนวณก็ได้เช่นกันรวมถึงวิทย์คณิตก็เข้าได้เหมือนกันนะคะเพราะมีวิชาที่ใช้ต่างกัน
อืม การเลือกอ่ะมันก็จะมีสาขาที่เรียกว่าสาขาจิตวิทยาคลินิกอะครับก็คือสาขาเนี้ยน้องต้องเรียนวิทย์คณิตมา
เท่านั้น
เพราะมันเป็นสาขาที่มีการใช้วิทยาศาสตร์ด้านการแพทย์หรือว่าอยู่กับคนไข้ในโรงพยาบาลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ที่ตอนเราเลือกสอบนะคะก็มี3ตัว GAT PAT 1แล้วก็ PAT 2ค่ะ GAT ก็คือทางภาษาแล้วก็เชื่อมโยงเนาะ
อืม
PAT 1ก็คือคณิตศาสตร์
ใช่
PAT 2ก็คือเป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะค่ะแล้วก็เราเลือกได้อีกตัวหนึ่งเป็นวิชาเลือกก็คือ
ใช่ ใช่
PAT 7นะคะเลือกได้ก็สำหรับน้องศิลป์ภาษา
อืม ใช่สำหรับวิชาสามัญนะครับก็วิชาหลักเลยที่ต้องสอบอะก็คือไทยสังคมอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์หนึ่งครับส่วนวิชาเลือกสอบอะมันก็อยู่ที่สาขาที่น้องแบบอยากเรียนเนาะก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะซึ่งแน่นอนว่าก็เหมาะกับน้องที่เรียนมาจากสายวิทย์
โดยเกรดเฉลี่ยนะคะที่น้องๆควรจะทำได้แบบต้องทำได้เลยก็คือ 2.00 ค่ะแต่ว่าที่เราแนะนำก็เหมือนเดิมเนาะ
อืม ก็3.25ขึ้นไปครับ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับน้องคนไหนที่แบบอาจจะอยากยื่นรอบพอร์ตให้ติด
ขอทุนไหม
อาจจะขอทุนมันจะทำให้เราได้เปรียบกว่าถ้าเราแบบทำเกรดไว้ประมาณนี้ครับก็เลยเป็นเกรดที่เราแนะนำไว้เนาะ
ใช่ใช้คำว่ายิ่งเกรดสูงเราก็ยิ่งมีโอกาสมากขึ้นมีทางเลือกมากขึ้นนะคะ
อืมอืม ใช่
ทีนี้สิ่งที่น้องๆอาจจะอยากรู้มากที่สุดเลยก็คือจริงๆแล้วคำว่าจิตวิทยาเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจเต็มที่เนาะว่าแบบว่าขอบเขตมันมีอะไรบ้างก็จะมากำหนดขอบเขตได้ด้วยสาขานะคะทีนี้พอรู้สาขาเนี่ยก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อมันคือแบบทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะซึ่งสาขาแรกนะคะก็คือสาขาที่เปิดสอนมากที่สุดในหลายมหาลัยเลยก็คือจิตวิทยาทั่วไปค่ะ
อืม อืม ใช่ อืมก็เป็นสาขาที่เรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์เบื้องต้นเนาะเน้นแบบทั่วไปไม่ได้แบบเจาะลึกมาก
สาขาที่2นะคะก็คือจิตวิทยาการศึกษาค่ะ
แน่นอนว่าพอมีคำว่าการศึกษาเนาะก็จะเน้นเกี่ยวกับพัฒนาการเรียนรู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเรียนรู้อันนี้อาจจะเหมาะกับใครที่อยากไปเป็นแบบอาจารย์แนะแนวด้วยใช่
อาจารย์แนะแนวใช่สาขาที่3นะคะเป็นสาขาที่ยอดนิยมแทบจะที่สุดเลยก็คือจิตวิทยาคลินิกค่ะ
คือเป็นสาขาที่แบบทำงานคล้ายจิตแพทย์เลยนะให้คำปรึกษาที่เหมือนมีความรู้ด้านการแพทย์และวิทยาศาสตร์หน่อยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่แต่จะไม่เหมือนกันนะอันเนี้ยเขาจะจ่ายยาไม่ได้เนาะเพราะเขาไม่ใช่หมอ
ใช่ มันจะคล้ายๆคำว่าจิตแพทย์คือคนที่รักษา
ใช่ใช่
แต่นักจิตวิทยาคลินิกคือ healing อะ
อืมจริงๆใช้คำว่าบำบัดเนาะใช่
บำบัดอะไรอย่างเงี้ย healing ใช่ สาขาที่4นะคะก็คือสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การค่ะ
อืมก็เป็นสาขาที่ใช้ความรู้ด้านจิตวิทยาเนี่ยในการหาคนเข้าทำงานในแต่ละองค์กรเนาะหาคนเข้าทำงานในบริษัทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ บริษัทโรงงานหรือที่ใหญ่ๆนะคะก็คือต้องมีสาขาที่5นะคะก็คือจิตวิทยาพัฒนาการค่ะ
ใช่ ก็เป็นสาขาที่แบบเกี่ยวกับการพัฒนาของมนุษย์เนาะตั้งแต่แบบเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นจนถึงแก่เลย
ก็เหมือนศึกษามนุษย์ทั้งวัฏจักรเลยเนาะว่าแบบแต่ละคนในแต่ละวัยคิดอย่างไรนะคะ
ใช่ ใช่
สาขาที่ 6 ก็คือจิตวิทยาสังคมค่ะ
อันนี้จะเน้นไปที่ศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของมนุษย์เนาะก็คือการอยู่ร่วมกันของมนุษย์นั่นแหละ
สาขาที่ 7 ก็คือจิตวิทยาการทดลองค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วว่าชื่อสาขาก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าจะเน้นเกี่ยวกับการทดลองการวิจัยที่แบบเกี่ยวกับจิตวิทยาเนี่ยก็เหมาะกับน้องคนไหนที่ชอบการทดลองสาขานี้เลย
สาขาที่ 8 นะคะ ก็ค่อนข้างได้ยินบ่อยเหมือนกัน ก็คือจิตวิทยาชุมชนค่ะ
อืม อันนี้ก็เน้นเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในชุมชนชุมชนหนึ่งอะเนาะเนื้อหาการเรียนก็จะนำไปใช้เกี่ยวกับด้านนี้
สาขาที่ 9 นะคะ ก็คือจิตวิทยาการปรึกษาค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสาขาที่นิยมเหมือนกันนะถ้าถามว่าแบบเราอยากปรึกษานักจิตวิทยาน่ะก็คือสาขาเนี่ยจะเป็นสาขาที่ให้คำปรึกษาเราได้ดีที่สุด
แล้วก็สาขาที่ 10 นะคะ ก็คือจิตวิทยาการแนะแนวค่ะ
เป็นหนึ่งสาขาที่เน้นในการแนะแนวหรือให้คำแนะนำทั้งในด้านการศึกษาหรือว่าแบบด้านอื่นเป็นอีกหนึ่งสาขาที่แบบไปเป็นครูแนะแนวกันได้เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ หลายๆคนอาจจะถามว่าเอ๊ะมันต่างอะไรจากจิตวิทยาปรึกษาจิตวิทยาแนะแนวก็คือบางมหาวิทยาลัยเปิดสอนแต่ละสาขาไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ๆบางทีเนื้อหามันก็มีความเกี่ยวกันหน่อยๆหนึ่งเนาะ
ใช่
อืม
แล้วพอเรารู้แล้วนะคะว่าจิตวิทยาเรียนอะไรบ้าง ใช้คะแนนอะไรสอบเข้าบ้าง
อืม
มีกี่สาขาบ้าง ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วจบไปล่ะทำอาชีพอะไรได้บ้างนะคะ
ใช่
ซึ่งอาชีพของนักจิตวิทยาก็มีหลากหลายมากเลย
ก็จะยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูเนาะเช่นนักจิตวิทยาตามโรงพยาบาลต่างๆตรงตัว
ตรงตัวเข้าใจง่ายก็คือทำงานในโรงพยาบาลนะคะ ร่วมกับจิตแพทย์
ใช่
อาชีพที่ 2 ก็คือนักจิตวิทยาการบินค่ะ
หรือว่าอาชีพที่3เขาก็เป็นครูแนะแนวได้เหมือนกัน
หรืออาชีพที่ 4 นะคะ ก็เป็นนักจิตวิทยาการปรึกษาค่ะ อันนี้ก็อยู่ตามโรงเรียนตามชุมชนได้เหมือนกันนะคะ
คอยให้คำปรึกษาเนาะต่อไปก็คือนักจิตวิทยาบำบัดครับเน้นแบบบำบัดผู้ป่วยนิดๆนึงอะไรเงี้ยผู้ที่แบบมีปัญหาต้องการปรึกษาและต้องการได้รับการบำบัดก็อาชีพนี้จำเป็น
อาชีพที่ 6 นะคะ ก็คือนักจิตวิทยากระทรวงการพัฒนาสังคมค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วเนาะว่าแบบเน้นพัฒนาสังคมให้ดีขึ้น
ใช่ อันนี้ก็รับราชการนะคะ
ใช่ต่อไปก็นักจิตวิทยาการตลาดเนาะ
ก็ทำในเอกชนเลยวิเคราะห์ความต้องการของผู้บริโภค
ใช่
เพราะว่าขอเสริมนิดนึงสิ่งสำคัญของการเรียนจิตวิทยาเนี่ยจริงๆทำงานได้ค่อนข้างหลากหลายมาก
เออ
เพราะว่าเขาเรียนเกี่ยวกับคนพฤติกรรมคน
อืม อืม
คนวัยนี้ชอบแบบนี้ คนวัยนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ ฉะนั้นการเอาไปทำงานที่บอกพวกบริษัทที่เขาผลิตสินค้าออกมาขายเนี่ยนักจิตวิทยาก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ
อืม อืม
ที่จะรู้ว่าคนแบบนี้ต้องการของอะไรอะไรกำลังเป็นฮิตเทรนด์
ใช่ ต่อไปก็พนักงานฝ่ายบุคคลครับก็ตรงๆก็คือสรรหาคนมาทำงานนั่นแหละ
ต่อมานะคะก็คือนักวิจัยด้านจิตวิทยาหลายๆคนอาจจะงงว่ายังต้องวิจัยอะไรอีกคะ
อืม ก็จะเป็นอาชีพที่แบบนำวิทยาศาสตร์เนาะประยุกต์ใช้เกี่ยวกับจิตวิทยาก็วิจัยอะไรใหม่ๆให้เกิดสิ่งใหม่ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็คือ
ฉีกแนวอ่ะเนี่ย
ก็คือเป็นแอร์หรือว่าสจ๊วตครับมันก็สำคัญนะคือถ้าแบบเรามีความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาเนาะเกี่ยวกับคนเนี่ยเราสามารถจัดการหลายๆอย่างบนเครื่องบินได้
รวมถึงอาชีพบริการที่ดูแลคนแก้ปัญหาหน้างานเนี่ยสาขาจิตวิทยาเนี่ยก็เหมาะเหมือนกันนะคะ
อืม
ต่อมาคำถามสุดท้าย โอเคค่ะ หนูรู้แล้วจิตวิทยาทำอะไรได้บ้างเรียนอะไรบ้างใช้คะแนนอะไรบ้าง
อืม
แล้วทีเนี้ยเรียนที่ไหนดีที่ไหนเปิดสอนบ้างวันนี้นะคะเราก็จะขออนุญาตยกมา
อืมอืม
10 มหาวิทยาลัยที่เปิดสอน
อ่ะ
จริงๆแล้วยังมีอีกหลายๆมหาลัยที่เปิดสอนแหละ แต่ว่าเราเอามาไม่หมด
อืม ขออนุญาตแบบ
ขออนุญาต
ใช่
ที่แรกก็คือ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหรือว่ามศวนั่นเองครับจะอยู่ในคณะมนุษยศาสตร์เนาะ
สาขาจิตวิทยาค่ะ
สาขาจิตวิทยา
แล้วแต่ที่เนาะบางที่จะตั้งเป็นคณะเลยบางที่ก็จะอยู่ไหนเป็นสาขาของคณะอื่น
จริงๆถ้าแบบที่เป็นคณะเลยอ่ะมีอยู่แค่ที่จุฬา
ซึ่งพูดถึงจุฬาแล้วก็ใช่ค่ะมหาวิทยาลัยที่สองที่เราแนะนำนะคะก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ใช่
ที่ที่3ก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
อยู่ในคณะมนุษยศาสตร์ครับ
ที่ที่4นะคะก็คือมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
อยู่ในคณะศึกษาศาสตร์
ที่ที่5ก็คือมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
อยู่ในคณะสังคมศาสตร์ครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ในคณะสังคมศาสตร์เหมือนกัน
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
อยู่ในคณะศิลปศาสตร์ครับ
มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
อันนี้อยู่ในคณะศึกษาศาสตร์
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์
อันนี้เป็นคณะจิตวิทยาเลยครับเป็นเอกชน
ใช่เป็นเอกชนและที่สุดท้ายนะคะก็คือมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
จะอยู่ในคณะศึกษาศาสตร์ครับตอนนี้ก็กำลังจะมืดแล้ว
คือทุกคนตอนน่าจะแบบทำไมพี่คะแสงเปลี่ยนทุกวินาทีเลยค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ก็ประมาณนี้นะคะเป็นคร่าวๆเบื้องต้นแต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยดีลไว้แล้วด้วยว่าอยากจะพาพี่ๆจิตวิทยาจุฬามาสัมภาษณ์แต่ว่าด้วยโควิดอะเนาะเราเลยยังไม่มีโอกาสได้ทำก็พี่เตพี่ท็อปก็เลยขออนุญาตเอาเป็นข้อมูลแบบให้พอเข้าใจง่าย
อืม ปูพื้นฐานไว้ก่อนเนาะ
ปูมาก่อนอยากเอาประสบการณ์คนเรียนจริงประสบการณ์เจอจริงเรียนยังไงเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe นะคะรอติดตามมาเลยถ้าเกิดว่าคุณโอดีขึ้นโออะไร
โอ้ my god <laughs> อีกละใจคอไม่ดีเลยวะ
ก็ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะหวังว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติแล้วก็จะเชิญมาสัมภาษณ์เป็นประสบการณ์ให้น้องๆนะคะใครอยากเห็นคณะอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างใต้เลยนะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
ให้เพื่อนๆที่อยากเข้าจิตวิทยานะอย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูแชร์ไว้หน้าเฟซด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แสงเปลี่ยนจริง
เหี้ย